มีเรื่องราวจากผู้ชมทางบ้านที่ถามเข้ามานะครับ มีคำถามที่อยากจะถามเข้ามาพอดีเลยครับ
ได้เลยค่ะ
เราไปชมคำถามกันครับ
สวัสดีค่ะผู้การไหมจากภูเก็ตนะคะค่ะสำหรับไหมเองนะคะคุณแม่ก็ป่วยเป็นมะเร็ง กระเพาะปัสสาวะนะคะระยะที่2นะคะแล้วก็ทำการรักษาตัวมาเป็นระยะเวลาทั้งหมด4ปีนะคะค่ะสำหรับการรักษาตัวนะคะคุณแม่ก็ผ่าตัด2กล้องนะคะทั้งหมด4ครั้งนะคะแต่ทุกๆการผ่าตัดนะคะคุณหมอก็จะ นัด follow นะคะทุกๆ3เดือนแต่ทุกครั้งที่ไปตรวจนะคะพบว่ายังมีก้อนเนื้อนะคะขึ้นมาทุกครั้งเลยแล้วก็ยังพบเชื้อมะเร็งอยู่นะคะแต่หลังจากที่ไหมให้คุณแม่ทานผลิตภัณฑ์ฮัลโหลไปนะคะเมื่อสิ้นเดือน พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะแล้วก็คุณหมอเนี่ยได้นัดตรวจเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่า ก้อนเนื้อค่ะมันฝ่อตัวหมดเลยแล้วก็ ไม่พบเชื้อมะเร็งแล้วค่ะทีนี้ไหมก็อยากทราบว่าสารสกัดตัวไหนนะคะในผลิตภัณฑ์ฮัลโหลค่ะที่มันช่วยให้ก้อนเนื้อตัวนี้มันฝ่อตัวแล้วก็ไม่เจอเชื้อมะเร็งแล้วค่ะฝากสอบถามนิดนึงค่ะขอบคุณค่ะ
ถามดรครับเป็นข่าวดีแบบนี้ สารสกัดตัวไหนบ้างที่ active ออกฤทธิ์ทำให้เชื้อร้ายหายไปอย่างนี้ครับ
ค่ะสำหรับสูตรตำรับของ Hello นะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือหลักการตามที่เราเคยทราบกันเลยเนาะว่ามะเร็งนะคะเกิดจากในเรื่องของการแบ่งตัวที่ผิดปกตินะคะซึ่งอาหารสำคัญในการเติบโตของมะเร็งเนี่ยก็คืออนุมูลอิสระที่ได้กล่าวไปนะคะดังนั้นเนี่ยค่ะสูตรตำรับนี้นะคะมีสารสกัดหลากหลายมากที่ช่วยในเรื่องของการลดอนุมูลอิสระที่เป็นอาหารสำคัญของเซลล์มะเร็งนะคะแล้วก็ยังมีสารสำคัญนะคะที่เรียกว่าเฮสเพริดินจากส้ม2สายพันธุ์ค่ะซึ่งมีงานวิจัยพบว่าช่วยในเรื่องของการลดการเกิดมะเร็งนะคะได้เป็นอย่างดีค่ะ
ในงานวิจัยของ Hesperidin ส่วนใหญ่ที่ก็เป็นเรื่องของมะเร็งที่ปอดมะเร็งที่ตับ และจะมีงานวิจัยของ Lasvotal นี่ก็เป็นเรื่องของมะเร็งที่ลำไส้ เรื่องของทับทิมก็เป็นมะเร็งที่รังไข่
ค่ะ
ในลักษณะของมะเร็งเนี่ยและก็การที่จะไปบล็อกมะเร็งนี่ละไม้คล้ายกันไหมครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเมื่อศึกษาเชิงลึกนะคะอาจจะมีความแตกต่างว่า receptor ที่ใช้หรือว่าเรียกว่าเป็น pathway นะคะที่แตกต่างกันออกไปแต่โดยหลักการโดยทั่วไปนะคะอย่างที่กิ่งบอกว่าสิ่งสำคัญนะคะของการเติบโตของมะเร็งก็คือกลุ่มอนุมูลอิสระนะคะดังนั้นเนี่ยกลไกไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะคะที่ได้กล่าวไปเนี่ยจะมีกลไกพื้นฐานที่สำคัญที่คล้ายๆกันนะคะก็คือลดอนุมูลอิสระที่อยู่ในร่างกายนะคะก็จึงส่งเสริมทำให้เรียกว่าร่างกายของเราค่ะมีความสามารถในการหยุดการเจริญเติบโตนะคะของเซลล์มะเร็งต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ